สวัสดีครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรวดเร็วและการทำลายของมนุษย์ทำให้พืชและสัตว์หลายชนิดต้องสูญพันธุ์ไป มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และเนื่องจากความก้าวหน้าทางพันธุศาสตร์และการโคลนนิ่ง การนำสัตว์เหล่านี้กลับมาจากการสูญพันธุ์จึงมีความเป็นไปได้มากกว่าที่เคย ดังนั้นคลิปนี้เราจึงจะมาดู สิบ สัตว์ที่นักวิทยาศาสตร์จะนำกลับมา สิบ ออล็อก มันเป็นวัวกระทิงที่เก่าแก่ เป็นบรรพบุรุษของวัวบ้านในปัจจุบัน โดยมีความสูงได้มากถึง หนึ่งจุดแปด เมตร มันมีวิวัฒนาการในอินเดียเมื่อประมาณ สอง ล้านปีก่อน และอพยพไปยังเอเชีย แอฟริกาเหนือ ไปจนถึงยุโรป เมื่อประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปีก่อน โดยออโลสตัวสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ตายในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ในป่าจักโตโลปของประเทศโปแลนด์ และมีความพยายามที่จะนำมันกลับมาในหลายโครงการ เก้า โดโด เป็นนกชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่แถบหมู่เกาะของประเทศมอริเซีย ในมหาสมุทรอินเดีย เป็นนกที่บินไม่ได้อยู่ในตระกูลเดียวกับนกพิราบ โดยถูกค้นพบครั้งแรกโดยชาวโปรตุเกสในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด และในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด มันก็สูญพันธุ์อย่างรวดเร็วโดยฝีมือมนุษย์ รวมถึงสุนัขล่าเนื้อที่มนุษย์นำเข้าไป โดยมันมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบสาม กิโลกรัม และโชคดีที่โดโดอาจไม่สูญพันธุ์ในไม่ช้า เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์กำลังรวบรวมตัวอย่าง ดี เอ็น เอ และปลูกถ่ายในนกพิราบญาติสนิทที่สุดของมัน แปด ควาก้า ม้าลายควาก้าสูญพันธุ์ไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เนื่องจากการล่าของมนุษย์ โดยมันเป็นสายพันธุ์ย่อยของม้าลายธรรมดา ควาก้าตัวสุดท้ายตายในสวนสัตว์อัมสเตอร์ดัมของประเทศเนเธอร์แลนด์ และมีการสกัด ดี เอ็น เอ จากหนังของมันได้สำเร็จ และจะมีโครงการที่จะนำมันกลับมาอีกครั้งในโครงการโปรเจกต์ควาก้า เจ็ด เสือเขี้ยวดาบ ขนาดของมันใกล้เคียงกับเสือในยุคปัจจุบัน มันมีคอที่แข็งแรง ขาหน้าที่ทรงพลัง และฟันที่แหลมคมยื่นออกมาจากกรามบน ด้วยฟันอันน่ากลัว คุณคิดยังไงในการฟื้นคืนชีพมันกลับมา โดยนักล่าเหล่านี้สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน และเนื่องจากที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของพวกมันค่อนข้างเย็น ซากดึกดำบรรพ์ของพวกมันจึงอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี จึงมีโอกาสที่จะนำมันกลับมา หก ไพรีเนียนไอแบก มันเป็นแพะป่าชนิดหนึ่งที่สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณปี สองพัน ที่ผ่านมา พวกมันเป็นหนึ่งในสี่สายพันธุ์ย่อยของแพะป่าที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรไอบีเรีย และมีความพยายามที่จะโคลนนิ่งไพรีเนียนไอแบกกลับมา โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีตัวอย่างที่มีชีวิตได้เกิดขึ้น แต่ก็เสียชีวิตหลังจากคลอดได้ไม่กี่นาที เนื่องจากการทำงานที่ผิดปกติของปอด ห้า ไอริสเอล มันเป็นที่รู้จักในนามกวางยักษ์ ไอริสเอลเป็นหนึ่งในสัตว์ที่สามารถเอาตัวรอดในยุคน้ำแข็งได้ แม้จะสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน แต่นักวิจัยได้ค้นพบฟอสซิลที่มีอายุเพียง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ปีในไซบีเรีย หากสัตว์ชนิดนี้ได้กลับมาจากการสูญพันธุ์คงเป็นสัตว์ที่สวยงามน่าดู สี่ ทัสมาเนีย มันมีลายคล้ายเสือและลักษณะคล้ายหมาป่าหรือสุนัข มีฟันที่แหลมคม เป็นสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องและกินเนื้อเป็นอาหาร มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียและนิวกินี โดยสูญพันธุ์ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โดยทางออสเตรเลียพิพิธภัณฑ์ในซิดนีย์ เริ่มโครงการโคลนนิ่งสิ่งมีชีวิตนี้จาก ดี เอ็น เอ ที่เหลืออยู่ในพิพิธภัณฑ์ สาม Gastric Bubbling Frog กบตัวนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในรัฐควีนแลนด์ ตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย โดยมีความพิเศษกว่ากบสายพันธุ์อื่นคือ ตัวเมียจะไข่ออกมา แล้วกลืนไข่ลงกระเพาะเพื่อฟักเป็นตัวแล้วค่อยคายออกมาทีละตัว โดยมันสูญพันธุ์ไปในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และมีความพยายามที่จะฟื้นคืนชีพกบชนิดนี้ขึ้นมา สอง แรดขน มันเป็นแรดที่สูญพันธุ์ไปแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการจะนำมันกลับมา โดยมันมีขนาดใกล้เคียงกับแรดขาวในปัจจุบัน มีน้ำหนักประมาณ สองพัน กิโล มันสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าปีก่อน โดยพบซากตั้งแต่ยุโรปและเอเชีย ซากเหล่านี้จำนวนหนึ่งถูกแช่แข็งและเก็บไว้ตามธรรมชาติ โดยหากนำมันกลับมาจากการสูญพันธุ์ได้ นี่คงเป็นแรดที่สวยงามน่าดู หนึ่ง แมมมอธ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลช้างที่อาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็งเมื่อประมาณ สองหมื่น ปีก่อน โดยมันกระจายพันธุ์อยู่บริเวณทวีปยุโรปและเอเชียเหนือ แมมมอธสูญพันธุ์เมื่อราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมา และแมมมอธตัวสุดท้ายที่สูญพันธุ์คือแมมมอธแคระที่อาศัยอยู่บนเกาะแวงเกลในทะเลอาร์กติกเมื่อราว สามพันเจ็ดร้อย ปีก่อน โดยแมมมอธมีขนาดความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หก ตัน และญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของช้างแมมมอธนั่นก็คือช้างเอเชียในปัจจุบัน จึงมีความพยายามจากนักวิทยาศาสตร์ที่จะโคลนนิ่งตัวอ่อนของแมมมอธขึ้นมาให้ได้ โดยให้แม่ช้างเอเชียเป็นฝ่ายอุ้มท้อง หากทำได้ นี่คงเป็นความก้าวหน้าทางพันธุศาสตร์ของมนุษย์ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสัตว์ที่สูญพันธุ์เหล่านี้ คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เอาล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ